นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 กายกัมมัง วจีกัมมัง มโนกัมมัง อโหสิกัมมัง สัพพะปาปัง วินาศสันตุ กายกรรมสาม วจีกรรมสี่ มโนกรรมสาม กรรมอันใด ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้กระทำการ สบประมาทพลาดพลั้ง ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี ที่รู้ก็ดี ไม่รู้ก็ดี ด้วยเจตนาก็ดี ไม่เจตนาก็ดี ต่อหน้าก็ดี ลับหลังก็ดี ต่อคุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ คุณพ่อคุณแม่ ปู่ย่าตายาย ลุงป้าน้าอา ครูบาอาจารย์ พระอาจารย์ทุกรูป คุณครูทุกท่าน นักเรียนทุกคน ผู้มีพระคุณทั้งหลาย ญาติพี่น้องทั้งหลาย เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ที่เคยกระทำอันเป็นบาป เป็นอกุศล ที่ตั้งแต่อดีตชาติ มาจนถึงปัจจุบันนี้ ขอให้กรรมทั้งหลายเหล่านี้ จงเป็นอโหสิกรรม ต่อกันและกัน อย่าได้ถือโทษโกรธเคือง อย่าได้อาฆาตพยาบาท อย่าได้จองเวรจองกรรม อย่าได้เบียดเบียน ต่อกันและกันเลย อาเดิ ง บุญกุศล ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้กระทำมา ตั้งแต่อดีต มาจนถึงปัจจุบันนี้ ขอบุญกุศลอันนี้ จงไปถึงท่าน ที่ได้กล่าวไว้แล้วณเบื้องต้น ขอให้ท่านทั้งหลาย จงอนุโมทนาบุญ และกุศลทั้งหลายทั้งปวง ที่ข้าพเจ้าได้กระทำได้บำเพ็ญ มาทุกครั้งทุกครั้ง ด้วยกันทุกคนทุกท่านเถิด สาธุ